สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายเรื่องกำลังเข้าฉายอยู่เลยครับ ดังนั้นใครที่อยากจะทราบว่าภาพยนตร์เรื่องที่คุณชื่นชอบ กระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำรายได้กันไปเท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณธนชลธรครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ หนึ่งร้อย บาท คุณประกอบ หนึ่งร้อย บาท คุณชัยวัฒน์ หนึ่งร้อย บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณตรี สามสิบห้า บาท คุณกิติยา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท คุณอดิศร สามสิบห้า บาท คุณวาสุธา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คุณเกรียงศักดิ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณองอาจ ยี่สิบ บาท และคุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้ครับกับ M3GAN สองจุดศูนย์ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Pictures กับเรื่องราวของการชุบชีวิตหุ่น เอ ไอ ในตำนาน ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับอาวุธทางทหารสุดอันตราย โดย M3GAN สองจุดศูนย์ เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญ M3GAN ในภาคนี้ mood and tone ต่างจากภาคที่แล้วเยอะนะครับ หนังออกไปทางแอคชั่นเต็มตัวเลยในภาคนี้ ซึ่งกระแสการตอบรับก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรครับ รายได้แผ่วลงเร็วมาก สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่ประมาณ หก ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าหมดหวังซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะ ทำให้ได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญก็คุ้มทุนแล้วครับ เรื่องนี้ก็ยังถือว่ายังพอมีลุ้นที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ twenty-eight years later ยี่สิบแปด ปีให้หลังเชื้อเขมือบคน การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นฮอ r เรอร์จากค่าย Sony Pictures เรื่องราวของการเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยหายนะ ที่เกิดขึ้นจากการทดลองอาวุธชีวภาพ โดย twenty-eight years later เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หกสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้ ร้อยสามสิบแปดจุดสาม ล้านเหรียญ ก็หลังจากที่เข้าฉายไปประมาณ สี่ สัปดาห์ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ เอริโอ ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัย comedy จากค่าย Pixar Studio และดิสนีย์ เรื่องราวการผจญภัยสุดขอบจักรวาลของเด็กชายเอริโอที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้นำของโลก โดยเอริโอเข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ดูจากรายได้ตอนนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะขาดทุนสูงมากๆเลยครับ เพราะว่าเข้าฉายมาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว รายได้ยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลย อีกหนึ่งเรื่องที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ From the World of John Wick Ballerina ภาพยนตร์แอคชั่น thriller spin-off จากจักรวาล john wick ผลงานจากค่ายไลออนเกต เรื่องราวของนักฆ่าสาวที่ต้องล้างแค้นและตามหาความจริงในการตายของคุณพ่อ โดย Ballerina เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หก มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป เก้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ล้านเหรียญ Ballerina นี่ก็ฉายมาเดือนกว่าแล้วครับ ยังไม่คุ้มทุนเลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ Cat โฟร์ เค ศูนย์รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม ดูคลิปลื่นไหลไม่มีสะดุด ความบันเทิงที่เลือกได้ในแบบของคุณ การันตีเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Cat โฟร์ เค กันนะครับ ไปต่อกันกับภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ กับ Karate Kid Legends ผนึกพลังตำนานนักสู้ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ โดย Karate Kid ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเข้าฉายบ้านเราวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับ กับ Final Destination Bloodlines ทายาทโกงตาย การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers ซึ่งสร้างต่อเนื่องมายาวนานถึง หก ภาคแล้วครับเรื่องนี้ โดย Final Destination ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญ รุ่นนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ ดูแล้วก็น่าจะมีภาค เจ็ด ต่อแน่นอนแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังขยับอยู่นิดหน่อยครับกับ Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Paramount Picture ที่เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ประจำตัวของทอมครูซเลยก็ว่าได้ครับ โดย Mission Impossible ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สี่ร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ สิบ ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็อย่างว่าฮะทุนสร้างมันเยอะ เอาใจช่วยให้ขาดทุนน้อยที่สุดกันแล้วกันครับ ไปลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ Lilo and Stitch ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่สร้างขึ้นจากการ์ตูนสุดฮิตอีกหนึ่งเรื่องของค่ายดิสนีย์เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างหนูน้อยวัยหกขวบ กับเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยที่หลบหนีมาจากต่างดาว โดย Lilo and Stitch เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญ กระแสการตอบรับดีถล่มทลายครับ เรื่องนี้ปัจจุบันครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับสองของปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในขณะนี้ ซึ่งดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะกลายเป็นหนังพันล้านอีกหนึ่งเรื่องแน่ๆฮะ เพราะว่าขาดอีกแค่ หก ล้านเหรียญเท่านั้นเองก็จะทะลุพันล้านแล้วครับ เรื่องนี้ก็กระแสการตอบรับดีเช่นเดียวกันครับกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากภาพยนตร์แอนิเมชันที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในปี สองพันสิบ ของค่าย DreamWorks ครับ กับเรื่องราวของตำนานแห่งมังกรและวิถีของไวกิ้ง โดย How to Train Your Dragon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสการตอบรับดีนะครับ หนังได้กำไรไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ F1 The Movie ภาพยนตร์แนวสปอร์ตดราม่าจากค่าย Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของ Brad Pitt กับเรื่องราวของนักแข่งรถมืออาชีพผู้เป็นตำนานที่ต้องกลับหวนสู่วงการอีกครั้ง โดย F1 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสามจุดสาม ล้านเหรียญ อ่า คือถ้าเราอ้างอิงทุนสร้างของเรื่องนี้ที่ สองร้อย ล้านเหรียญตามเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ F1 ใกล้จะคุ้มทุนมากๆแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังแรงต่อเนื่องครับกับ Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยจากค่าย Universal Pictures กับภารกิจบุกดินแดนไดโนเสาร์กลายพันธุ์เพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ มาสร้างยารักษาโรคชนิดใหม่ โดย Jurassic World Rebirth เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่รายได้มาแรงมากๆในปีนี้ครับ เข้าฉายไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ตอนนี้ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นครับ ทะลุ ห้าร้อย ล้านเหรียญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนังพันล้านอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่เป็นที่ฮือฮาที่สุดในสัปดาห์นี้กันบ้างครับ กับ Superman ภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่จาก DC Studio และ Warner Brothers กับการปัดฝุ่นซูเปอร์ฮีโร่ระดับตำนานขึ้นมาอีกครั้งครับ ซึ่งในคราวนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเจมส์กัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ของทางฝั่ง DC ใหม่อีกครั้งด้วยครับ โดยซูเปอร์แมนเข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวใช้ได้เลยนะครับส่วนทุนสร้างก็สูงใช้ได้เหมือนกันครับซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับซึ่งดูจากรายได้เปิดตัวแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะผมว่าแต่จะทำกำไรไปมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับภาพยนตร์ไทยในสัปดาห์นี้มีขยับอยู่เรื่องเดียวนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมภาพยนตร์แนวดราม่าฮอเรอร์จากค่าย M Studio ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบสอง ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง